หลายภาคส่วนนะครับในอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นร่วมกันปลูกต้นคูนในโครงการปลูกต้นคูนอัตลักษณ์เมืองขอนแก่นตามวาระจังหวัดขอนแก่นขอนแก่นเมืองแห่งเสียงแคนดอกคูนเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ความสวยงามและสร้างสิ่งแวดล้อมตลอดริมแนวถนนมาลีวันจำนวนสองร้อยต้นครับ ที่บริเวณหน้าสถานีไฟฟ้าแรงสูงซีขอนแก่นริมถนนมาลีวันตำบลหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับเป็นประธานเปิดโครงการปลูกต้นคูนอัตลักษณ์เมืองขอนแก่นโดยมีนายสรนดณศรีโตนะครับนายอำเภอบ้านฝางนายอุดมจันโสดานายกเทศมนตรีตำบลหนองบัวครับหัวหน้าส่วนราชการนายอุดมขออภัยครับภาครัฐภาคเอกชนกำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มพลังมวลชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนร่วมงานซึ่งโครงการดังกล่าวครับจัดขึ้นเพื่อที่จะสร้างอัตลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นให้เป็นเมืองดอกคูณที่เป็นรูปธรรมในอนาคตอีกทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการรักษาสิ่งแวดล้อมปรับปรุงภูมิทัศน์สร้างความสวยงามสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนนะครับทั้งนี้ได้เตรียมต้นคูนนะครับปลูกซ่อมแซมริมถนนมะลิวัลย์นี่ก็คือประมาณสองร้อยต้น
สำหรับโครงการปลูกต้นคูนซึ่งเป็นอัตลักษณ์เมืองขอนแก่นค่ะเป็นการขับเคลื่อนวาระจังหวัดขอนแก่นให้เป็นดินแดนแห่งดอกคูนเสียงแคนสมดังอัตลักษณ์และคำขวัญของเมืองขอนแก่นสร้างสรรค์ความสวยงามสมดุลธรรมชาติอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับจังหวัดขอนแก่นเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกค่ะพร้อมกับสร้างความสมัครสมานสามัคคีปลูกจิตสำนึกให้ครอบครัวชาวขอนแก่นได้มีใจรักต้นไม้หวงแหนทรัพยากรป่าไม้ซอยบรรเทาภาวะโลกร้อนค่ะโดยมีเป้าหมายสิปลูกในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้นภายในระยะเวลา สาม ปี ปีเริ่มตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้สังคมเกิดการตื่นตัวในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับ
ในช่วงของวันสงกรานต์เนาะก็จะเห็นดอกคูณบานสะพรั่ง
อืมเพราะว่ามันสิออกดอกช่วงนั้นพอดีนะครับเนาะถนนเส้นนั้นก็สิเหลืองงามเลยนะครับทางเข้าขอนแก่น
งามแต่ว่าปีนี้รู้สึกดอกคูณสิบ่ค่อยหลาย
อืม
แต่ก็บานซ่าอาจสิเป็น
แมงจีนูนเอาไปกินหมดก่อน
บ่ อาจสิเป็นด้วยอากาศร้อนก็บ่รู้คือกันนะคะ